มือของเธอโอเคไหม ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ฉันอายตัวเองต่อหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง โดนทิ้งเหรอ กรีดร้องด้วยความกลัวผึ้งและโดนพี่ชายเปิดเผยต่อข้อบกพร่องของตัวเอง ฉันหวังแค่ว่าพื้นดินจะเปิดออกและกลืนกินฉันนะ
ฉันเรียนจะเริ่มแล้วเรากลับไปที่ห้องกันเถอะไปกันสิ
เฟิงศิล ออกไปเล่นกับพวกเราไหม พวกนายไปเถอะ ฉันจะไม่เข้าร่วมกับพวกนายแล้ว หา แต่เป็นคลาสยิมหายากมากที่ครูจะไม่อยู่ที่นี่นะ นายกำลังจะพลาดโอกาสที่ไม่ควรพลาดละนายเป็นคนบอกฉันให้นำเกมอันใหม่มาให้ นี่นายไม่อยากเล่นแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ฉันจะกลับไปเข้าเรียนแล้ว หมอนั่นคิดถูกหรือเปล่า อาจจะไม่นะ
ห้องสมุดปีกซ้าย อาสายลมอ่อนๆนี่มันช่างดีเหลือเกิน
เฮ้อการแสดงออกแบบนั้นมันทำให้ฉันโกรธด้วยเหตุผลบางอย่าง ดูเหมือนว่าเธอจะมีเวลาว่างมากจังเลยนะ นางสาวน้องใหม่มหาวิทยาลัย
ถ้านายสอบไม่ผ่าน นายคงไม่ต้องดิ้นรนมากนักหรอก
เฮ้อ
เขาโดดเรียนเพื่อเลือกการต่อสู้ และตอนนี้กำลังพยายามที่จะเพิ่มเกรดของเขา นายสามารถใช้สิ่งนี้ได้นะ
ฉันไม่ต้องการมัน มันสาวเกินไป
ฮะ มีปัญหาอะไรกับการที่มันเหมือนผู้หญิงด้วย มันทำงานได้ดีจริงๆนะ ถ้านายไม่เชื่อฉันก็ลองเลย มันสดชื่นจริงๆนะฮะจะปฏิเสธทำไมในเมื่อตัวเปียกโชกขนาดนั้น
ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อเธอ เธอคิดว่าเจ้าสิ่งนี้เหมาะกับฉันเหรอ
ขอโทษที่มาช้านะเธอเลือกหัวข้อสนทนาของเราแล้วหรือยังจ๊ะ อ๋อใช่ ฉันรวบรวมมาแล้วสองสามอันนะเราเลือกมาหนึ่งอย่างแล้วกันนะ โอเค ขอบคุณนะ เธอกำลังคุยกับใครเหรอ ฮะ ฉันอยู่กับ เขาไปแล้ว ว้าวว้าวนั่นชิบูไม่ใช่เหรอ ไหนไหนฉันอยากเห็นจัง นี่เธอ เธอกำลังคุยกับเขาอยู่เหรอ ดีจังเลย ชิวูเป็นที่นิยมมากเลย แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเขาแปลก แต่เขาก็มีแฟนๆมากมาย ไม่ต้องห่วงนะ เราแค่ชื่นชมรูปลักษณ์ของเขา ผู้ชายที่หล่อเหลาแต่เข้าถึงยาก นั้นเหมาะสมกว่าที่จะได้รับความชื่นชม จากระยะไกล ใช่ใช่เพราะคนหล่อน่ะ ไม่คิดว่าการออกเดทจริงๆ พวกเขาน่ะคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผล หล่อเหรอ ฉันเป็นผู้น่ารักมากกว่าเหมือนมิจิเอะอะนั่นมันยิ่งไม่สมจริงนะ <laughs> สาวๆที่คุยเรื่องแบบนี้น่ารักจัง แล้วเธอล่ะ เธอเป็นคนประเภทไหน เอ๊ะ ฉันเหรอ
มือของเธอโอเคไหม ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า
ไม่เจ็บเลยแค่บวมนิดหน่อยน่ะ ประกาศตัวแทนของชั้นเรียนได้ตัดสินใจที่จะจัดปาร์ตี้ในเวลาหกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้น มันจะอยู่ที่เวสตีร้านอาหารแลบบิดแล้วเจอกันนะทุกคน
ทีนี้แม้ว่าเราจะมีการรับสมัครใหม่เพียงไม่กี่ครั้ง แต่เราก็ควรฉลองชยอ การตอบสนองครึ่งๆกลางๆเช่นนี้ แม้แต่ผู้ที่เข้าร่วมก็ไม่แสดงความกระตือรือร้น ฮึมฉันกำลังถ่ายรูปไปที่แชทกลุ่มเพื่อให้คนได้มาเห็นอาหารอร่อยๆที่ฉันเตรียมไว้และเสียใจที่ไม่ได้มาทำให้พวกเขาจ่ายและต้องเสียใจ แต่จริงประธานหากนายยังทำแบบนั้น คนที่ไม่ต้องการมาก็จะไม่อยากมาแม้แต่น้อยเลยนะสำหรับคนอื่นๆแล้วการประชุมกลุ่มประเภทนี้ที่ถนนแบบนี้เขาก็หายกันหมดแล้ว <laughs> ฮ่า นายจะพูดอะไรแบบนั้นที่เย็นชาได้ไง เกิดอะไรขึ้นกับผู้คนสมัยนี้กัน ทุกวันนี้เกลียดการเข้าสังคมกับผู้อื่นเหรอ พวกเขาไม่ต้องการใช้โอกาสนี้ในการหาเพื่อนใช่ไหม ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ
อ่า แม้ว่านี่จะเป็นโอกาสที่จะได้เจอคู่หู แต่พวกเขามาแล้วก็ออกไปทันที ผู้ชายคนไหนไม่ใช่สเปคของฉัน เออ ฮ่าตอนนี้ฉันมีแค่สิ่งนี้เท่านั้นที่ปลอบใจฉัน ขอบคุณเธอด้วยนะ ฉันน่ะไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเธอทำของขวัญมาให้กับทุกคนได้ ที่คันหนังสือรูปดอกไม้น่ารักมาก ฉันชอบมันมากเลยล่ะหือ เธออบอุ่นจังเลย ตอนแรกฉันคิดว่าเธอดุไปหน่อย ฉันเลยกลัวเธอขอโทษนะ ไม่เป็นไรเลย ฉันดีใจที่เธอชอบมันนะ อ้าวอย่างที่คิดไว้สาวๆดีกว่าจริงๆ นี่มัน นี่มันคือ ตัวฉัน ตัวฉันทำมัน
เธอต้องการวิธีที่เร็วกว่าเพื่อเข้ากับคนอื่นไหม
เอิมฉันกังวลว่าฉันจะควบคุมสีหน้าไม่ได้ และคนอื่นจะเข้าใจฉันผิด ตอนฉันประหม่าดังนั้น
ที่จริงแล้วมันเป็นนิสัยเก่าของพี่สาวมากกว่านะ
อ้าว
แต่ว่านะเธอมาถามทุกคนแล้วล่ะคำถามของเธอน่ะมีทางออกที่ดีนะ
อะไรเหรอ บอกมาเลยตอนนี้สิ
ใช้ความมั่งคั่งของเธอเพื่อดึงดูดคนอื่นไม่มีใครเกลียดเงินนะ
มันก็แบบว่า อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันกำลังพูดเล่นกับเธอ พี่สาวอย่าใช้คำพูดของฉันมาจริงจังสิ ฉันแค่ล้อเล่นนะ เธอก็รู้จักฉันไม่ใช่เหรอ ฉันมักจะชอบล้อเล่น และไม่บรรลุเป้าหมายของตัวเองอย่างง่ายดาย ฉันไม่คิดว่าเธอควรได้รับคำแนะนำจากคนอย่างฉันจริงๆนะ คนอย่างฉันเป็นที่พึ่งไม่ได้ แม้แต่พี่ชายของฉันยังพูดอย่างนั้น
ทำไมนายต้องพูดถึงตัวเองแบบนั้น คำแนะนำที่นายให้ฉันน่ะ ในความคิดเห็นของฉันมันเป็นประโยชน์กับฉันมากเลย ฉันอยากจะขอบคุณนายเหมือนกัน ถ้านายบอกเกี่ยวกับตัวเอง นายจะทำให้อดีตที่ฉันเชื่อในคำพูดของนายดูเหมือนคนโง่นะ งั้นครั้งหน้าอย่าพูดให้ตัวเองตกต่ำแบบนั้น โอเคไหม ตามที่คาดไว้ คำแนะนำของเฟิงสินมีประโยชน์เสมอ ทรัพย์สมบัติ วัตถุ สิ่งของ ของขวัญ เอาล่ะ ถ้าฉันทำของขวัญน่ารักน่ารัก ฉันก็สามารถแสดงน้ำใจต่อคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าซื้อใจใคร มีเพียงฉันเท่านั้นที่จะปรับปรุงการเข้าสังคมทีละขั้นตอน ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่โดยเฉพาะในช่วงที่มีชีวิตชีวาแบบนี้ ใจของฉันรู้สึกถึงความเหงาได้อย่างง่ายดาย พูดตามตรง ในตอนนั้นสมองของฉันกำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกทางหนึ่ง ถ้า ถ้าเขาถามว่าฉันขึ้นไปทำอะไรชั้นบน ฉันจะถือโอกาสถามเขาเกี่ยวกับดอกไม้ แต่เออ เขาไม่พูดอะไร และไม่ให้โอกาสฉันเลย ทำไมเขาถึงหลีกเลี่ยงหัวข้อนี้ นายและเขาก็แค่มีความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่า จะทำยังไงดีนะ
อาการบวมยังไม่ลดลงเลย งั้นช่วยอย่าดื่มต่อดีกว่านะ พี่สาว